สวัสดีครับ การทำหน้าขนมถังแตกขนมถังทองนั้น ถือว่ามีความจำเป็นสำหรับพ่อค้าแม่ขายในการค้าขายอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วครัวหนูกะต๋องเองจะขอนำเสนอวิธีการทำหน้าขนมถังแตกถังทอง เป็นหน้ามะพร้าวใบเตย สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูฟังฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการผัดไส้มะพร้าวใบเตยสำหรับใส่หน้าขนมถังแตกขนมถังทอง มาดูกันครับว่าจะมีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไร ไปกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นการทำน้ำใบเตย เพื่อใช้สำหรับการผัดมะพร้าวกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เตรียมเครื่องปั่น หลังจากนั้นใส่น้ำดื่มไป 250 ml ครับ ต่อไปเราจะตัดใบเตย
เพื่อนเอ๋ย
ใส่ลงไปนะครับ
กลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ
ตรงส่วนโคนจะมีความหอมค่อนข้างจะมากนะครับ
เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป
ปิดฝาครับ
22 ปี มาสิคนดีเรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC
เมื่อน้ำใบเตยละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะใส่ตะแกรงกรองครับ
ลูก CIC เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่าง
เรียบร้อยครับ เราได้น้ำใบเตยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาเริ่มกันผัดหน้ามะพร้าวใบเตยกันเลยครับ เริ่มจากการติดเตาแก๊ส
ที่เคย
ไฟกลาง
ได้เจอกัน
เปิดไฟกลางนะครับ ประมาณนี้
คิดถึงคุณครู
หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการผัดมะพร้าว เพื่อให้มะพร้าวนั้นมีความหอมก่อนที่จะใส่
มาทำ
น้ำใบเตยลงไปนะครับ
ไหม รีบมา
เดี๋ยวรอกระทะร้อนสักแป๊บครับ
และ รอพวกเรา
เมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับ ใส่มะพร้าวลงไป ฟังเสียงนะครับ หลังจากนั้นเราคั่วมะพร้าวให้มะพร้าวมีความหอม คั่วไปสักพักนะครับ จนมีมะพร้าวบางส่วนนั้นเริ่มมีความหอมนะครับ และมีขอบ
เรา
เป็นสีน้ำตาล
ชาว
นิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ
ผ่านไป
ให้มะพร้าวนั้น
2 ปี
เริ่ม
มาที่คน
เป็นสีน้ำตาลนะครับ มีความไหม้ตรงขอบนิดหน่อย เพื่อให้เกิดความหอมของมะพร้าวนั่นเองครับ
เรามารวม
นี่ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะทำให้เกิดความหอม อบเนื้อมะพร้าวของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราทำการใส่น้ำใบเตยลงไป หลังจากนั้น ตามด้วยน้ำตาลทราย150 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา หากสีของใบเตยที่เราปั่นนะครับอาจจะไม่เข้มพอนะครับเราสามารถที่จะเติมสีผสมอาหาร ลงไปได้นะครับหากใครที่ชอบสีสันมากกว่านี้นะครับก็สามารถจะเติมสี ลงไปได้นะครับถ้าเป็นใบเตยแท้นะครับสีก็จะออกประมาณนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเติมสีไปนิดนึงเพื่อให้เกิดสีสันมากกว่านี้นะครับ ประมาณครึ่งฝาครับใส่ลงไปตอนนี้เราจะได้กลิ่นของความหอม ของมะพร้าวแล้วก็ใบเตยนะครับ
ลองกลับมาสิมาพูดมาคุยมาพบกัน
เราจะทำการผัดนะครับจนกว่ามะพร้าวนั้นจะขึ้นมันวาวนะครับ ให้เนื้อน้ำตาล แทรกเข้าไปในเนื้อมะพร้าว ทั้งหมดนะครับความหอมจากน้ำใบเตยนะครับก็จะได้ความหอมจากธรรมชาตินะครับ
มาเลย ให้ความ
ส่วนสีเขียวของใบเตยนั้นเราเติมให้เข้มข้นยิ่งขึ้นโดยการใช้สีผสมอาหารนะครับ
รุ่นไหน
เราก็จะผัดแบบนี้นะครับจนกว่ามะพร้าวนั้นจะขึ้นมันวาวเป็นสีเขียว มันวาวแล้วก็น้ำผัดจะแห้งไปนะครับเราควรจะใช้ไฟกลางนะครับเพื่อไม่ให้กระทะนั้นไหม้
เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ
ดูนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นว่ามะพร้าวนั้นเริ่มมีความมันวาวแล้วนะครับ แบบนี้ครับเห็นไหมครับมีความมันวาวแล้วก็น้ำผัดแห้งแล้วนะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ได้แบบนี้เราก็ปิด เตาแก๊สครับ เราจะรอให้มะพร้าวเย็นสักพักนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไส้มะพร้าวใบเตยสำหรับใส่กับหน้าขนมถังทองและขนมถังแตกนะครับ ก็จะได้มาลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
มาสอบมาถามคุณครูสบายดีไหม
เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ
มาไวๆนะคุณครูรอพวกเราอยู่
ตอนนี้ เรื่องของความหอมนะครับได้กลิ่นของมะพร้าวเผาที่เราคั่วและได้กลิ่นของใบเตยนะครับที่เรานั้นปั่นใส่ลงไปนะครับ ส่วนสีสันนะครับก็ไม่ฉูดฉาดมากนะเป็นสีเขียวธรรมชาติผสม นะครับสีผสมอาหารลงไป นิดหน่อยนะครับเพื่อให้ มีสีสันที่
ไหน
เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็ไม่สำคัญ
เราจะชิมนะครับ
เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิ
รสชาติหวานมันพอดีนะครับ
เรามาพบกัน
เค็มติดปลายลิ้นนิดหน่อยนะครับ
อยู่ไหน
รสชาติเยี่ยมนะครับ
ก็ไม่
ใครที่ยังไม่มีสูตรในการทำไส้มะพร้าวใบเตยนะครับสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับหากมีความสนใจในเรื่องของขนมถังทองเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook ครัวหนูกะต๋อง เรายินดีที่จะตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับ
ก็ไม่สำคัญ
หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อไปด้วยครับขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ